สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็เช่นเคยนะคะ เราทำเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำไข่ขยี้กุ้งนะคะ หรือว่ากุ้งขยี้ไข่คะ ไข่ขยี้กุ้งนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีกุ้งนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราหรือว่าสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ ต้นหอมซอยนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีแต่ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เรามาติดเตาเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ เราจะใส่กุ้งไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำกุ้งของเราลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดกุ้งของเราให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ กุ้งของเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ไฟกลางๆเลยนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ รอให้ไข่เขาสุกสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มรสชาติปรุงสักเล็กน้อยนะคะ ด้วย ผงปรุงรสนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มะเขือเทศนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรารอให้เขาสุกสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะโรยนะคะ ต้นหอมซอยของเราลงไปเลยนะคะ ค่ะไข่ขยี้กุ้งของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะไข่ขยี้กุ้งของเราได้เสร็จแล้วนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาดีดีนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะไข่นะคะแล้วแต่ความชอบของเรานะคะเราจะเอาเป็นลาวาหรือว่าเราจะเอาแบบแห้งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะ ถ้าเราชอบทานสุกแล้วก็ปล่อยให้มันสุกแต่ถ้าเราชอบแฉะๆหน่อยแล้วก็ปิดไฟแล้วเราก็จัดเสิร์ฟเลยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะดื่มน้ำนะคะอย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะทำงานเพลินนะคะวุ่นๆอยู่กับ ดูแลบ้านหรือว่าทำกับข้าวนะคะเราอาจจะลืมดื่มน้ำนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะ ค่ะไข่ขยี้กุ้งเป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ ทุกคนในครอบครัวสามารถ ทานได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิม ไข่ขยี้กุ้งนะคะ เขาจะทานคู่กันกับพริกน้ำปลานะคะแต่ถ้าเราจะทานเดี่ยวๆก็ได้นะคะเราโรยผงปรุงรสลงไปเพื่อให้เขาไม่ได้จืด จนเกินไปนะคะ ขอบอกนะคะ รสชาติดีดีค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ เราเติมผงปรุงรสลงไปสักเล็กน้อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ เขาจะมีความกลมกล่อมนะคะเพราะว่าตัวกุ้งเราจะออกหวานอยู่แล้วนะคะกับไข่นะคะ มีความลงตัวมากเลยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ เราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้สารอาหารครบเลยนะคะ มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ไข่กุ้งนะคะค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ นี่สไตล์ AJ Boon Family ค่ะ คลิปของ AJ Boon Family ก็ได้จบลงแล้วนะคะวันนี้ เห็นไหมคะง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ทำกินง่ายสะดวกรวดเร็วประหยัดนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วชอบนะคะ เพลินหรือว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AJ Boon Family เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.